ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการลง KVM สำหรับใครที่เป็นสายโหดโหดอยู่แล้ว เวลาเจอปาร์ตี้เด็กเนี่ยส่วนใหญ่ปาร์ตี้เด็กจะออก แล้วเรายังไม่ได้ทำ damage เลยเราจะทำยังไงให้เราได้รับ MVP ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถล็อกได้นะครับว่าจะให้ใครได้ MVP ในปาร์ตี้เพื่อที่เราจะได้เก็บแต้มคะแนนเยอะๆเราจะได้อยู่อันดับสูงๆได้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักการเก็บแต้ม MVP เนี่ยแหละครับก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นบีเทพบรณะชีวิตนิรันดร์ Ragnarok X Next Generation ก็มีโปรเช่นกัน ยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมาก ROX แพ็คใหญ่ราคาสุดพิเศษ แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย และถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถ add ไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะครับในการที่เราจะได้ MVP นั้น เขาก็จะมีคะแนน ถ้าเราทำ damage ศัตรูได้เยอะ ต่อให้แม้เราไม่ได้สังหารศัตรูนะครับเราก็จะสามารถได้รับ MVP หรือว่าถ้าใครเล่นเป็นพาร์ทนะครับและ heal เพื่อนๆเยอะ เราก็จะสามารถได้รับ MVP เช่นกัน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับในการได้ MVP ส่วนมากจะเป็นพระ เพราะต่อให้แม้นะครับฝั่งตรงข้ามจะออกไปแล้ว พระเนี่ยยังสามารถ heal ได้อยู่นะครับในกรณีที่พระ heal เพื่อนๆในปาร์ตี้หรือ heal ใครสักคนหนึ่งเขาจะได้รับแต้ม heal ใช่ไหมในส่วนของแต้ม heal ตรงนั้นนะครับถ้าเขา heal ได้สูงสุดเขาก็จะได้รับ MVP ไปเรียกได้ว่าทุกรอบนะครับถ้าเพื่อนๆไปก่อปาร์ตี้ระดับสูง พระจะได้ MVP ทั้งนั้น ในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการ MVP จริงๆนะและเพื่อนๆโหดนะครับก็แนะนำว่าอย่าเอาพระเข้าตี้ ถ้าในกรณีที่เซิร์ฟเวอร์นั้นไม่ได้โหดจนเกินไป หรือถ้าเอาพระเข้าปาร์ตี้เราก็ต้องตกลงกันก่อนนะครับว่าเราจะให้ใครได้รับ MVP อย่างที่รู้นะครับว่าการที่เราจะได้รับ MVP ก็จะมาจากการทำ damage การ heal ใช่ไหมครับซึ่งถ้าฝั่งตรงข้ามออกพระเขามี skill heal ใช่ไหมตัวละครอื่นๆก็มี skill เช่นกันนะครับ skill ที่สำคัญที่จะทำให้เราได้ MVP ก็จะเป็น skill First Aid skill ฟื้นฟู SP ของตนเอง ในส่วนของ skill นี้นะครับเราแค่กดแค่ครั้งเดียวก็เพียงพอแล้ว ถ้าเรานัดปาร์ตี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะให้ใครได้ MVP เพื่อนๆก็จะได้รับ MVP แบบแน่นอนแล้วนั่นเอง แต่ถ้าไม่ได้ตกลงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพระฮิวดมนะครับที่ได้ MVP ไป ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเล่น KVM แล้วกันนะครับผม ไปลองดูว่าการลง KVM กับคนโหดๆจะเป็นยังไงเอาจริงๆต้องเรียกได้ว่าได้สู้ไม่กี่รอบเท่านั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะกดไป 30 กว่ารอบ เพราะว่าเซียมส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยจะกดออกมากกว่าที่จะยอมสู้ด้วยนะครับ
วิ่งมาชนเสร็จไหนเสียบต่อมึน
ต่างยังพอได้อยู่
โหดเหรอคนเนี้ย
มันฟันกี้
คนไหนอะหน้ากากอะ
เออหมวกดำอ่ะ
แดงแดงระวังแว่นแดงมาแล้วมาแล้ว ที่วอแล้วไอ้โบ๊ทอย่าเพิ่งเข้าไปคนเดียวมันก็ละเหล่ามึงบี
ใครก็เล่นมา
ยืนเลยยืนเลยยืนเลยคอมพิวตี้แล้วคอมพิวตี้แล้ว
กดแอดก่อนละกัน
มึนดิตันรัวๆที่รัว
จริงวิธีแก้ไหนอ่ะมันแค่ set wall ไว้แล้ว gravity ลงตัวเองยิ่งหลายๆ gravity นะโหแม่งก็ต้องโดน stun ยกเว้นมันมีออฟฮีโร่แต่เมื่อกี้กูไม่เห็นมันเป็นอย่างนั้นเลย
ๆโอ้กูเห็นพี่ทีมนอนเล่นอยู่
นอนบ้างนั่งบ้างเลย
กูลงโคลนดักหน้ามันไว้
เกาะพีอย่างเดียว ไอ้เกาะพีอย่างเดียว
โหเด้งเป็นลูกขนุนเลยสัตว์เอ้ย
แหลกเลย
ร่วง
ที่อยู่ไหนอย่าให้นายเขาตายเล่นๆโอ้
แมงคุง
ลูดระเบิดเลย
อยู่บนฟัน
วิธีรัวๆเอากับวิธีรัวๆเออไอ้โบ๊ทอย่าชนออกกับวิธีอยู่
ชนซ้ายขวาชนซ้ายขวา
โอเค
ไม่ใช่เลือดเต็ม
ไม่เลือดเด้งอะ
ไอ้โบ๊ทโยน stun โยน stun เออ โยน stun เข้าไปอย่า
มันไม่ไปเออ
มานาหมด
โอ้โห damage ล้นหลามมารอบเนี้ยกูก็บอก
มานาหมดมานา
เออมาดิมาดิเออมาดิ
เออ
เออเหี้ย
มันนาหมด
ไปเอาฮีโร่มาซะ
ก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ มาแนะนำการทำ MVP ในกิจกรรม KVM เพื่อให้เพื่อนๆสามารถเก็บแต้มกันได้นั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสักนิดนึง ก็ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ยังไงก็รบกวนฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับกับเกม Ragnarok X Next Generation ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปละครับ